สวัสดีค่ะพี่น้อง เบิดแล้วกระทง ขายเบิดแล้ว กำลังสิพาคุณยายโสวาไปลอยกระทง ผู้ใดเบิ่งกระทงคุณยาย เบิ่งกระทงแล้ว ครับ มาแม่ ไปลอยกระทงค่ะ
ใกล้อยู่บ่
ลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง มาเบิ่ง เออ ลอย ลอยกระทง ลอย โอ้ย เมียกระทงจะมางามคอนเทนต์ เบิ่งกระทงมันยังไง แม่กระทงมันก็สวยเลยแม่ ผู้ใดเฮ็ดให้แม่ งามเนาะแม่เนาะ
เอาดอกไม้เฮีย
จุดไฟให้ ไปดีสมสุขเด้อแม่เด้อ
ไอ้พยาธิพะเยาออกจากทาง
แม่น
เอากายพยาธิออกจากโตจากโตแล้ว
อธิษฐานด้วยแม่ อธิษฐานเอาเด้อ
พยาธิกับพ่อเด้ออย่างวิ
แม่ นั่งลง
ขอบคุณเด้อ ไปน้ำน้ำน้ำใน พยาธิพะเยาหนีจากโตเด้อ
เออ ไปเอาแม่กระทงเจ้าคือล้ม กระทงเจ้าล้ม
บ่ บ่ล้มหรอก
แม่ล้มลงมา
บ่ไปจะเว้า
แม่
มันบ่เที่ยง
เอาแม่ขึ้นไปทางซ้าย
นั่นนี่ก็
กระทงเจ้ามัน
บ่ บ่ล้ม บ่ล้มนั่นดิ ลูกนะ
เอาแม่เว้าเนี่ย เว้า
ไปเด้อ พยาธิพะเยาให้อยู่ดีมีแฮง ให้บุญใจไก่ยาวเด้อแม่เด้อ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้รักสมรักษาเนาะแม่นบ่
เอ้ากระทงจะง่วมลงไปแล้วแม่
จังดอก
สาธุเด้อ